สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมก็จะมารีวิวรหัส ฟีฟ่าโมบายนะครับ ก็ ผมเล่นมาแค่2วันเองนะ ดูทีมของผมสิ ตึงไหมล่ะ ดูนะครับ เนี่ยเล่นมาแค่2วัน เนี่ยก็จะมาสอนรับด้วยนะครับ ก็จะมารีวิวรหัสผมด้วย ผมก็ไม่มีอะไรมากนะ นี่นะแรงผมก็มีประมาณนี้ โอเคนะครับก็ สอนรับกันเลยนะครับ ตัวละคร หลักร้อยขึ้นไป ง่ายมาก แค่มาล็อกอินรับตรงนี้นะ เนี่ย เข้ามาก็ไล่ได้เลยนะ เนี่ยได้เลยนะ กดรับได้เลยนะ เนี่ย อีก3วันเนี่ยได้แล้วนี่ โอเคนะครับก็จะมีประมาณนี้นะครับ ผมก็ถือว่า ตึงนะครับ เอาไปสู้ได้แบบสบายๆนะครับ ผมมีแต่ตัวหลักร้อยนะมีฮาแลนด์ด้วย ก็ ที่พวกนี้ผมรู้จักแค่ ฮาแลนด์อย่างเดียวนะที่เหลือผมไม่รู้จักเลย ใครไม่รู้นะ ไม่รู้เนี่ยใครไม่รู้นะฮะ ไม่เคยเห็นหน้าเห็นตาด้วย อันนี้ผมว่านะเขาคุ้นๆนะ ผมว่า ผมเคยเห็นฮาแลนด์ดังมากครับ ก็ ครับผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผมครับ มารีวิวเท่านี้นะครับอย่าลืมกดติดตามด้วย